วันนี้ผมอยู่ในเกม ออกกำลังกายให้กล้ามโตนะ ซึ่งเกมนี้มีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ผมบอกทุกคนไว้แล้วนะว่าผมจะ เล่น วันที่ผมหยุดนะเพราะว่าผมต้องมาโรงเรียนนะทุกคน นี่ตรงนี้ผมฝึกที่โว2นะ ที่ ในแบบเนี้ยมันมีในส่วนของเนื้อเรื่องด้วยนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเรื่องที่เราแบบเราอ้วนไง เราอ้วนแล้วก็แบบเรา เดินไปโรงเรียนไม่ทันก็เราก็ต้องเดินไปเรา ก็ขึ้นรถ พวกรถแบบรถบัสอะที่เขารับส่ง ไม่ทันนะก็ต้องเดินไปพอเดินไปถึงปุ๊บก็โดนเพื่อนล้ออีก นั่งโต๊ะเรียน ก็โดนเพื่อน มอง ตอนกลับบ้านก็โดนวัยรุ่นมาแกล้งตีนะทุกคน ทีนี้เนี่ย เนื้อเรื่องเนี่ยก็ ตัวละครของเราเราก็จะทนไม่ไหวแล้ว เราเป็นอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องออกกำลังกายนะ นี่ผมฝึกจนน่าจะเต็มหมดแล้วนะ เต็มหมดแล้ว ทุกส่วน ผมจะมาซื้อออร่าใหม่นะทุกคนเป็นการ rebirth หรือเปล่าไม่รู้ ไม่2,500เลยเหรอวะ แพงจังวะ ทุกคนคิดว่ามันคุ้มไหมทุกคน ทุกคนบอกผมหน่อยนะ คุ้มไหมวะ <laughs> มันคุ้มไหมอ่ะ โอเค rebirth rebirth เฮ้ยเฮ้ย ยังเหลือกล้ามอยู่ โอเคไปฝึกต่อกัน นี่เป็นของนี่นะเป็นกล้าม ตรงแขนเสื้อผมต้องฝึก stamina ไว้แล้วอะไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แล้วลูกวิ่งเลย นี่ เพลงมันโคตรดังเลยเฮีย โอเค เราทำการวิ่ง144 นาทีต่อวินาที ผมจะการจะเพิ่มตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเลยนะโอเคหลังจากที่ไปฟาร์มลูกวิ่งก็ได้มา 2,000 นะ เดี๋ยวผมจะออกกำลังกายตรงนี้ด้วย นี่อันนี้โอ้โหเขา เคี้ย น้อย อีซ่า อีซ่า เราต้องแข็งแกร่งเอาไว้ บักหนูน้อย เราเปลี่ยนแบบอัตโนมัติเลยแล้วกันนะ ต้องใช้เปลี่ยนแบบอัตโนมัติ 1,800 กิโลนะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะ เพราะว่าขี้เกียจเล่นนะครับ <laughs> ขี้เกียจของแท้เลยนะทุกคน เพราะว่ามันเล่นนานมาก ผมไปดูช่องพี่แตงโฟวัชชิ่งมาเนี่ย คือแบบโคตรนานอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะจะพูดยังไง มันนานจริง นานจริง ของแท้ ของแท้แท้วะ ผิวหนังกูเป็นอิฐแล้วเนี่ยฮะ เป็น Minecraft ไม่ใช่ แป๊บเดียว stamina หมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยหนอ ต้องฟาร์มไว้อีกกี่ล้านเนี่ยฮะ ต้องฟาร์มไว้อีกกี่หมื่นเนี่ยฮะ ถึงจะพอเนี่ย วิ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะ ทุกคนครับ ผมไม่ไหวแล้ว ซื้อบูทแล้ว มานี่ดิ บูทที่เหลือพันกว่านะฮะ ก็ซื้อบูทแล้ว นี่ บูท อะไรมั่ง เนื้อ ออกมา เอามา เอามาให้หมด เอามาให้หมด แล้วแต่ของกูอยู่ตรงไหนวะ ผมก็ซื้อนี่ไม่ค่อยเป็นด้วยเลย ทำไมไม่ยอมเปลี่ยนให้กูเนี่ย โอ้ย กูว่าเกมบั๊กแน่เลยอ่ะ ลองกินนี้ดิ อะไร Energy Drinks เหรอ ก็น่าใช่นะ เห็นภาพอย่างนั้น มาลองฝึก stamina กันดีกว่า ไป let's go แน่ ก็ยังแบบเหมือนเดิมอยู่นะ งั้นลองฝึกตรงนี้ดิ อีกที่ตรงนี้แหลก แหลก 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 ยิ่งนับวันยิ่งกระตุกนะเนี่ย เป็นไรมันนะ เออ เปลี่ยนอัตโนมัติ โอเค เปลี่ยน โชเฟอร์ เปลี่ยนเลย โชเฟอร์ ถึงถามว่ามันเร็วไหม ก็ไม่ได้เร็วขึ้นนะ มันดีไหม มันก็ดีอยู่นะ มัน 3 นาทีแน่ นี่บูธอะไรวะนะ มองไม่เห็น ปั๊มมอไซค์ ปั๊มอะไรนะ กทม. เปล่า นี่ไม่ใช่ เฮ้ย แต่ก็เห็นผลอยู่นะ นี่มันไง อย่างเท่ เห็นผลแค่นี้แหละพี่ <laughs> ไม่ได้ซื้อบูธด้วย เกมโหลดภาพไม่ทันแล้วตอนนี้ น้องไก่มา ปีกไก่ ปีกไก่เหรอ งูน่องนะ ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอด ฮอทดอกเนื้อมาโรนี่ ไส้กรอก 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 โปรด้า ทาโก้ เอาจัดมานี่ โอเค เอานี้ เอานี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ไม่รู้ มา เรามาดูผลลัพธ์กันครับว่าจะเป็นไง เอ้ย อันนี้เหมือนได้นะ น่าได้ละ ไปออกส่วนตรงนี้ กลัวนี้ใช้เยอะแน่ๆ แน่ๆ นั่นไง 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 มันใช้เยอะแน่ๆ เฮ้ย เฮ้ย แต่ก็เห็นผลอยู่นะ ไม่ใช่แบบเฮ้ย กระจอกนะครับ นี่ ไม่เห็นผลอยู่นะ ว่านานแน่เลยนะ <laughs> เกมนั้นโคตรแหลก พี่ผมปรับกราฟิกเป็นแบบไหนวะ ที่ก็เป็นแบบ มันกราฟิกก็แค่ 1 นะ ทำไมมันแบบกระตุกจัง หรือเครื่องผมไม่ดี ไม่น่าใช่นะ ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยน ทำไมเปลี่ยนแล้วมันลดลงอะจ้า เออ อย่างเงี้ย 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 อย่างเงี้ยดี ไป อุตส่าห์ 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 ผมไม่มีออโต้เทรน ผมไม่มีออโต้เทรน ดูยันยังหักแล้วเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่แหละนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแล้วนะทุกคน เพราะว่าผมอัดมานานมากแล้วนะ 9 นาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ